สวัสดีครับ พบกับ Witty P. Chanel D นะครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ Witty P จะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดอยู่นานมากหลายเดือนมากนะครับ ใช้ไป 6-7 เดือนละ เป็นสว่านแบตเตอรี่ 12 โวลต์ยี่ห้อ Hyundai นะครับ ตัวนี้หยิบจับมาในราคา 1,690 ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ จะรีวิวดีไหมนะครับ พอใช้งานไป ใช้ไปใช้ไปรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเงินนะครับ ก็เลยต้องคิดว่าต้องรีวิวนิดนึงนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้รู้สรรพคุณนิดหน่อยนะครับ สำหรับชื่อรุ่นก็คือว่า HD 691H นะครับ เป็นสว่านกระแทกไร้สาย นะครับ ตัวนี้ราคา 1,690 นะครับทำไมผมเลือกรุ่นนี้มาใช้งานนะครับ คืออยากลองด้วยเนาะแล้วก็ ในส่วนของการรับประกันเนี่ยเขารับประกัน 1 ปี ยี่ห้ออื่นรับประกัน 6 เดือนนะครับ ก็เลยณตอนนั้นไม่รู้เป็นโปรโมชั่นหรือเปล่า แถมแบตให้ 2 ก้อนอีกต่างหาก นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ กระเป๋าไม่ได้โชว์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ การใช้งานเนี่ย แบตเตอรี่ตอนแรกอะผมมองหาตัวที่มีแบตเตอรี่สำรองนะครับกะว่าจะต้องซื้อเพิ่ม แต่ตัวนี้เขามีมาให้นะก็เลยจัดเลยนะครับ ซึ่ง ฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าสว่านกระแทกไร้สายตัวนี้นะครับ จะมีโหมดการทำงานนะครับ3โหมดยอดฮิตนะครับ จะเห็นว่านี่นะครับ โหมดกระแทกนะครับ โหมดปกติแล้วก็โหมดขันสกรูนะครับ มีระดับปรับความแรงอยู่2ระดับนะครับ แล้วก็ซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับก็ปรับความแรงได้18ระดับนะครับ โอ้เยอะมาก สำหรับคุณสมบัตินะครับของ Hyundai นะครับ HD 691H เนี่ย จะเป็น ใช้กำลังไฟ 12 โวลต์นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ 310/1250 ต่อนาทีนะครับ 1,250 รอบต่อนาทีนะครับ ไม่ใช่เล่นๆ ขนาดหัวจับดอก 10 มิลนะครับ ใหญ่สุดก็จะเป็นด้านนี้นะครับ หัวจับนะครับ แล้วก็การปรับตั้งแรงบิด 18+1 นะครับ แรงบิดสูงสุด 15 นิวตันนะครับ แล้วก็ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 1.5 แอมป์นะครับ ตัวนี้ เราสามารถถอดแบตเตอรี่แล้วก็ไปชาร์จได้นะครับ ชาร์จได้เฉพาะแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งผมก็ หลังจากที่ใช้งานเจาะได้ทั้งปูนนะครับ คุณสมบัติเขาเจาะได้ทั้งปูนทั้ง เหล็ก แล้วก็ทั้งไม้นะครับ หลายๆพื้นนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อควรระวังในการเจาะนะครับ ในส่วนของการเจาะเหล็กเนี่ย เขาเจาะโลหะใช้ดอก 8 มิลนะครับ ได้ถึงดอก 8 มิล เจาะไม้นี่อยู่ที่ 16 มิลนะครับ เจาะอิฐเจาะปูนใช้ดอก 6 มิลนะครับ ก็เจาะทั่วไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปสาธิตการใช้งานให้ทุกท่านดูนะครับว่า Hyundai ตัวเนี้ย 1,690 ผมใช้งานมา 6-7 เดือนเนี่ย มันมีความสามารถอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ รีวิวนะครับ สว่าน Hyundai HD 691H นะครับ ราคา 1,690 บาทนะครับ สว่านแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์นะครับ ยี่ห้อ Hyundai นะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับสำหรับผมเนี่ยใช้ได้เยอะเลย แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใช้เวลาชาร์จประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถึง 2 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ ก็1นะครับ ค่อนข้างเร็วเลย แล้วก็การใช้งานเนี่ยแบตเตอรี่ 2 ก้อนเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันนะครับ สามารถเจาะกระแทกก็ได้นะครับ เจาะไม้เจาะปูนนะครับ ตาม สเปคที่เขาระบุนะครับ ว่าใช้ดอกกี่มิลนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ใครที่มองหาสว่านมือสักตัวนะครับ แล้วก็ความแรงอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับ แล้วก็พกพาสะดวกก็ ผมก็แนะนำรุ่นนี้แล้วนะครับแล้วกันนะครับ ไม่มีค่าพรีเซนเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็ใช้ดีก็เลยบอกต่อนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวของใช้ทั่วไปนะครับ พบกันใหม่ในรีวิวหน้านะครับ Witty P. Channel D สวัสดีครับ